ใครได้กินโพรไบโอติกนะครับแล้วรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนไม่ได้ผลเลยวะอึก็ไม่อึท้องก็อืดเหมือนเดิมผิวก็ไม่สดใสทั้งที่ก็ตั้งใจดูแลสุขภาพมากมายขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นปริศนาทั้งหมดอยู่ที่โพรไบโอติกที่คุณกินเข้าไปนะครับว่าน้องๆเนี่ยรอดไปถึงลำไส้คุณหรือเปล่าลองจินตนาการแบบนี้นะครับว่าเหล่าโพรไบโอติกทั้งหลายเนี่ยคือนักรบที่ถูกส่งไปช่วยรบในสนามรบที่ลำไส้ของเราเพื่อปรับสมดุลระบบย่อยแล้วก็เสริมภูมิให้ร่างกายแต่ปัญหาคือเหล่านักรบโพรไบโอติกเนี่ยนะครับจะต้องฝ่าด่านที่เรียกว่ากรดในกระเพาะนะครับซึ่งกรดในกระเพาะของเราเนี่ยนะครับโหดจัดย่อยหมดไม่สนอะไรเลยพอโพรไบโอติกเจอกรดในกระเพาะเข้าไปเกิดอะไรขึ้นครับก็ตุยเย่ตั้งแต่ยังไม่ถึงลำไส้เราเลย แบบนี้จะได้ผลได้ยังไงเพราะว่าน้องเนี่ยแทบไม่เหลือเลยเฟรนบริษัทผู้ผลิตอาหารเสริมซินไบโอติกเนี่ยนะครับคือรายแรกที่เห็นปัญหานี้และเข้าใจปัญหานี้ก็เลยพัฒนาเกราะให้เหล่านักรบโพรไบโอติกของเรานะครับแบบนี้เลย ด้วยนวัตกรรมที่เรียกว่าไฮบริดแคปซูลครับคือเป็นแคปซูล2ชั้นที่ด้านนอกเนี่ยจะเอาไว้ป้องกันกรดครับส่วนชั้นในเนี่ยจะทำงานก็แต่เมื่อถึงลำไส้ของเราเนะก็จะปล่อยน้องโพรไบโอติกของเราเนี่ยลงสู่สมรภูมิลำไส้ลุยไปเลยน้องเย้ โคตรเท่อย่างกับยานแม่มาส่งอ่ะ <laughs> โดยในหนึ่งแคปซูลเนี่ยนะครับจะมีน้องนักรบโพรไบโอติกเนี่ย 19,000 ล้านตัวจาก 10 สายพันธุ์ยัดไปได้ยังไงวะไม่ใช่แค่เยอะอย่างเดียวนะครับแต่ว่าทุกสายพันธุ์เนี่ยถูกคัดมาแล้วนะครับว่าสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างดีพิเศษกว่านั้นนะครับในแคปซูลด้านนอกเนี่ยยังใส่สารที่เรียกว่าแอสตาแซนทินถึง 6 มิลลิกรัมซึ่งสารนี้นะครับเอาไว้ต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยเสริมเกราะป้องกันให้ร่างกายเราจ้า เฟรนจึงไม่ใช่แค่โพรไบโอติกทั่วไปนะครับแต่คือกองทัพซินไบโอติกที่พร้อมจะลุยไปถึงลำไส้ของเราแน่นอนครับเย้ สนใจนะครับก็สามารถหาซื้อหรือสั่งซื้อได้ที่ทุกช่องทางออนไลน์แพลตฟอร์มนะครับเพียงพิมพ์คำว่าเฟรนซินไบโอติกเจอเลย